ค่ะวันนี้เราก็อยากแกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาทำแกงหน่อไม้กันอีกแล้วค่ะวันนี้เนาะค่ะเนาะช่วงนี้หน่อไม้เยอะเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้นะคะแซ่บๆหอมๆนะคะเนาะใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้าลงไปเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆแล้วนะคะหอมๆนะคะเนาะทำเองค่ะ เห็นไหมคะ แกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หน่อไม้เยอะนะคะเพื่อนๆเราก็ได้แกงนะคะเนาะ ทำแกงหน่อไม้นะคะ มาทำเองค่ะ ทำเองก็ถนัดมั่งไม่ถนัดมั่งนะคะ เพื่อนๆก็ใส่คุณชูลงไปนะคะเนาะ ไปแซ่บๆนะคะ แกงหน่อไม้นะคะหน่อช่วงนี้หน่อไม้เยอะเราก็อยากทานนะคะเนาะ แกงหน่อไม้แบบบ้านๆเรานะคะเพื่อนๆ น่าอร่อยไหมคะทุกคน น่าอร่อยไหมคะ อือหือ นะคะเนาะแกงหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะคะแหนงใหญ่ๆนะคะ หม้อก็เดือดๆนะคะเนาะเราก็ปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็ลงนะคะเนาะ ชะอมนะคะชะอมค่ะ ชะอมแล้วก็ใบตู่ของเรานะคะเนาะ ใส่มั่งอะไรมั่งนะคะเนาะ ทำคนเดียวนะคะเนาะ ดูสิคะหม้อก็เดือดบุ๊กปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ว้าวหม้อสู้ชีวิตจริงๆนะคะเพื่อนๆ หอมๆนะคะเนาะดูสิคะ อุ้ยนะคะเนาะ ใส่ฟักทองลงไปด้วยนะคะ ชะอมด้วยค่ะหอมๆนะคะ แซ่บๆนัวๆหม้อก็เดือดนะคะหอมนะคะ หน่อไม้ก็ย้ายใหญ่นะคะเนาะชิ้นใหญ่ๆกินอร่อยดีจังเลยกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ ร้อนๆนะคะ เพื่อนๆอ้าวนี่ คุณตู่ก็ยังไม่หมดนะคะเนาะคุณตู่เราเอาดอกใส่นะคะ จะหอมนะคะเนาะ และจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ทำไปนะคะเนาะกินในครัวเรือนนะคะของเรานะคะเนาะ เราชอบนะคะเนาะ แกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวนะคะ ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะหม้อก็เดือดๆนะคะเนาะแกงหน่อไม้อีกแล้วเพื่อนๆ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ชะอมนะคะใส่คุณตู่ของเราเนาะค่ะเนาะดูชิ้นหน่อไม้ก็ใหญ่ใหญ่นะคะ แต่อร่อยค่ะกินเต็มปากเต็มคำดีเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆหอมๆด้วยกันนะคะ เราใส่ฟักทองด้วยนะคะทุกคน วันนี้มีฟักทองเนาะค่ะเนาะไม่มีเห็ดนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะแซ่บอร่อยนะคะ นัวๆนะคะเนาะหม้อเดือดๆนะคะทำเองกินเองค่ะแบบบ้านๆของเราเนาะค่ะเนาะแซ่บๆค่ะ มานะคะ นะคะ ไปทานต่อกันแล้วนะคะสุกแล้วนะคะเนาะคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ